สวัสดีครับพี่ๆแฟนเพจ Mirage ทุกท่านครับ ตอนนี้ผมอยู่ในรถ Honda Civic นะครับเห็นหน้าตาแบบนี้หน้าจอแบบนี้เนี่ยบอกเลยนะครับว่าจริงๆรถ Civic เนี่ยทำได้หลากหลายมากเลยครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเครื่องเสียงรถยนต์นะครับจะเปลี่ยนชุดลำโพงหน้าหลังใส่ซับหลุมยางอะไหล่เพื่อให้เสียงเบสมันดีให้คุณภาพเสียงดีขึ้น หรือว่าจะเปลี่ยนจอเป็นเทสลาตรงรุ่นก็ได้นะครับแต่สำหรับคนที่ไม่อยากนะฮะไม่อยากที่จะเปลี่ยนจอนะครับอยากใช้จอเดิมๆสวยๆแบบนี้นะครับ ใช้ Apple CarPlay ได้ด้วยนะฮะแนะนำเลยนะครับ Interface นะครับมีคนถามผมอยู่บ่อยๆโทรมาถามว่ามี Interface รุ่นใหม่มันเจ๋งหรือยังนะครับ แก้ปัญหาเสียงที่เข้าบลูทูธหรือยังมาแล้วครับ Interface ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ Interface Android ในรถ Honda Civic CRV ตัวใหม่ล่าสุดนะครับการใช้งานนะฮะตัวนี้เสียงจะเข้าผ่านทาง iPod นะฮะกดแตะที่ iPod เนี่ยครับเสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็กดเข้า Android นะฮะด้วยการกดปุ่มนะครับตรงนี้นะฮะปุ่มวางสายนะฮะกดค้างไว้นะครับ กดค้างไว้เนี่ย จะตัดมาที่หน้า Android นะครับก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับถ้าเราเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเนี่ยฮะสังเกตดูจะขึ้นชื่อ Wi-Fi ตรงนี้เชื่อมต่อกับ Mirage FC เรียบร้อยนะฮะเราก็ไปใช้งานนะฮะในส่วนของ YouTube นะครับหรือว่า Google Maps ได้แล้วนะฮะสั่งงานด้วยเสียงได้อะไรได้ครบหมดนะครับผมแล้วก็คุณภาพเสียงที่ได้นะครับ บอกเลยว่าไม่ธรรมดานะฮะไม่มี delay นะครับไม่ต้องมา Connect Bluetooth ให้ยุ่งยากนะครับผมถือว่าเสียงดีเลยนะฮะเนี่ยครับ เนี่ยฮะ ดีกว่าต้องมานั่ง Connect Bluetooth ด้วยนะฮะอันนี้ไม่ต้องแล้วนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ไม่ delay ด้วยครับ
It's been 24 hours, I need more.
แหมแต่เน็ตผมนี่สิ เน็ตร้านเป็นอย่างเงี้ยครับธรรมดาอ้อผมลืมนะฮะว่า เพลงที่ผมเปิดอยู่เป็นลิขสิทธิ์ เอาแค่ขึ้นหัวหน่อยๆพอ <laughs> เดี๋ยวเปิดนานเดี๋ยวลง YouTube ไปโดนลิขสิทธิ์นะเดี๋ยวผมพูดไปแล้วไม่ได้ยินเสียงผมมานี่งานมาเลยนะครับผมอ่ะลองอย่างอื่นดูนะครับ I can see you voice โอเค เนี่ยครับ พยายามให้เทสให้ดูว่า คุณภาพของภาพที่ได้นะครับคมชัดนะฮะบวกกับคุณภาพเสียงที่ได้เนี่ยบอกเลยว่า เสียงดีนะครับไม่ธรรมดาเลยนี่นะครับ interface ตัวใหม่ เนี่ยฮะ
I can see your voice.
เนี่ยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ I Can See Your Voice Thailand นักร้องซ่อนแอบ
เนี่ยโอ้โห
ต้องบอกว่าทุกวันพุธนี่เราหัวเราะกันก่อนนอนเป็นประจำนะครับ 2 ทุ่ม5 นาที
จบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงแผนที่นำทางนะครับใน
จะมีซุปตานะครับมาหาคนเสียง เพราะหรือเสียงเพี้ยนนะฮะโดยการช่วยเหลือของ
Honda Civic หรือว่า CRV ตัวใหม่นะครับ ติดแค่กล่อง Interface แบบนี้ก็ได้นะฮะแล้วการ touch screen ไหลลื่นเพราะเป็นกล่อง Interface รุ่นใหม่เนี่ยเสียงเข้าระบบได้เลยนะครับผ่านทาง USB ของตัวรถนะครับ ที่เหลือความไวขึ้นอยู่กับ อินเทอร์เน็ตเราอย่างเดียวแล้วนะครับ แค่นั้นเองนะถือว่าครบครันมากๆนะครับ แล้วก็ นะครับ กล้องข้างนะฮะซ้ายใช้งานได้นะครับ ถ้าเป็นรถที่มีกล้องด้านข้างมาด้านหลังใช้งานได้ปกติเห็นไหมฮะ นะครับถ้าเป็น interface ตัวเก่าเนี่ยกล้องจะใช้งานไม่ได้นะฮะถ้าอยู่ Android กล้องซ้ายใช้งานไม่ได้แต่กล้องถอยใช้งานได้แต่ว่าอันนี้รุ่นใหม่ใช้งานในทางกล้องซ้ายและกล้องถอยครบหมดเลยนะครับถือว่าเจ๋งมากๆถือว่าเป็นรถ อีกหนึ่งรุ่นนะที่ติดตั้งระบบ interface เข้าไปแล้วระบบเดิมของโรงงานเนี่ยอยู่ครบทั้งหมดนะครับใช้งานได้ครบทั้งหมดอันนี้คือความเจ๋งของ interface ตรงรุ่น Honda นะครับ ขายของนิดนึงนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจนะครับอยากติดตั้งระบบ interface เจ๋งๆแบบนี้ฮะในรถ Honda นะครับไม่ว่าเป็น Civic CRV ตัวใหม่นะฮะ Gen 5 หรือว่า Civic FC FK นะครับ4ประตู5ประตูติดตั้งได้หมดนะครับ เล่นได้ครบทุกอย่างนะครับเนี่ยฮะเดี๋ยวให้ดูก่อนมีแอปอะไรบ้าง นี่ฮะ AIS Play Netflix True ID MX Player จุกโอ้โหเล่นได้ครบหมดนะฮะก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับที่ Mirage Audio นะครับ add Line ID นะครับพิมพ์ @ นะครับตามด้วย Mirage Audio นะครับพิมพ์ไม่ยากนะฮะเข้าไปที่ Line ของเรานะฮะไปที่เพิ่มเพื่อนนะครับแล้วพิมพ์ @ Mirage Audio นะครับหรือว่าโทรสอบถามได้ที่02ครับ3834555นะครับสำหรับนี้ผมคุณตั้มเนี่ยลาพี่ๆทุกท่านไปแล้วนะครับแล้วถ้ามีระบบเจ๋งๆแบบนี้นะครับในรถรุ่นไหนก็แล้วแต่เนี่ยผมจะ มารีวิวให้ได้ชมกันครับสำหรับวันนี้ผมลาแล้วครับ สวัสดีครับ
และคุณจะร้องว่า perfect เอ้ยที่นี่มันโคตรจะ perfect เอ้ยบนรถของคุณมัน perfect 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 มี Audio และคุณจะ